การท่านครับ ผมมาจากศูนย์อนุรักษ์เฮือนโบราณสันป่าตองเนาะได้รับแจ้งจากท่านนะว่าท่านเนี่ยได้รับ บริจาคเฮือนจากในเวียงนะครับ เพื่อจะมอบให้กับทางวัดเนาะเพื่อเอามาจัดตั้งเป็นอาคารเฮือนโบราณ ศูนย์เรียนรู้ที่นี่เนาะแต่ท่านได้รับแล้ว ยังมามีปัจจัย ที่จะ ขนย้ายกับรื้อเตเนาะ ก็ใช้เงินเป็นแสนนะครับ แต่ท่านยังไม่มีปัจจัยเริ่มต้นเนาะก็เลยมา สัมภาษณ์ท่านและขอดูรายละเอียดจากท่านนำกรรมครับ อันนี้คือบริเวณที่จะจัดสร้างนะครับ
ครับนี่ก็คือบริเวณที่เรามีแนวคิดว่าจะจัดสร้างเป็นเฮือนโบราณล้านนาเพื่อที่จะ สืบสานศิลปะวัฒนธรรม ให้คงอยู่กับชนรุ่นหลังต่อไป เพราะว่าบ้าน ต้งโก้งต้งเกียงเนี่ยมันเป็น หมู่บ้านที่เป็นชนเผ่าละมาก่อน แต่ว่าเราอยากจะสร้างให้เป็นศูนย์เรียนรู้ของเยาวชนในโอกาสข้างหน้าต่อไป เพราะว่าที่อื่นเปิ้นมีเฮือนไตเขิน มีเฮือนยองมีเฮือนลื้อ แต่เฮือนละบ้านละนี่ยังบ่มีที่ไหนเตื้อก็
แล้วก็
มีความปรารถนาจะให้ สร้างขึ้นหลังหนึ่งเพื่อเป็นการสืบสาน
แล้วก็จะได้เป็นส่วนที่กับพื้นที่ชุมชนเนาะผู้สูงอายุเยาวชนแล้วก็
ใช่ ใช่
พื้นที่ของท่านเนี่ยก็มีก่อนการเก็บในเรื่องของ ดนตรีพื้นเมืองนักเนาะมีกลองมีอย่างหลายเรื่อง ก็ถือว่าตามภาษาคนเมืองเปิ้นว่าอย่างนะ สิ่งที่เปิ้นมอบมาฮื้อเนี่ย
ครับ
เปิ้นมอบก็ครัวเนาะแต่ปัจจัยที่จะต้องไปขนย้ายไปเตเนี่ย
แม่นละ
ท่านยังมามีกครับ
มัน ยังยังบ่มีปัจจัยที่จะไปดำเนินการที่จะรื้อถอนมาเตื้อ แต่วัสดุอย่างที่นี่ก็โยมเปิ้นมอบให้แล้วที่ในเมืองเนาะ
อ๋อ อ๋อ ครับผม
อ่าเปิ้นมอบให้แล้วแต่ยังบ่มีบ่มีปัจจัยในการดำเนินการที่จะยกย้ายมาเตื้อ
อ๋อเห็นว่าตัง ทีมที่เปิ้นจะย้ายกับรถเนี่ยเปิ้นก็คิดต้นทุนที่สุดนี่ก็ค่าขนค่าเตอย่างมันก็เป็นแสนเนาะมันหลังใหญ่เนาะ
ครับ ก็
อ๋อ
ก็ยังยังจะต้องเป็นอย่างที่จะต้องคิดต่อไปแหมเนาะแต่ก็จะต้อง
อัน
ขยายโอกาส บอกบุญไปในตัวเนาะ
เนาะขอบอกบุญก็ได้ท่านเนาะบอกบุญเพราะว่า
ขอบอกบุญไปในตัวตัว ครับ
คืออู้กันตามตรงเนาะ ถ้ามามีแรงสนับสนุนก็คงจะบ่ได้ละ
แม่
เพราะมีมีกำหนดเวลากับท่านว่าจะให้ตึกวันไหนครับ
ก็ เปิ้นจะฮื้อบ่เกินวันที่สิบธันวานะเปิ้นว่าวันนั้นนะตามที่ได้ไปอู้ไปจ่าไปอย่างกับเปิ้นไว้
ครับผม อ๋อ
บ่เกินวันที่สิบธันวา
อ๋อ
ครับ
กะโอ้ อันขอประกาศนะครับประกาศตรงนี้ครับขอเชิญท่านประกาศเลยครับ
ก็ขอเชิญชวนศรัทธาญาติโยมสาธุชนท่านทั้งหลาย ที่ใฝ่ในการอนุรักษ์ฟื้นฟูศิลปะวัฒนธรรม สืบสานเฮือนโบราณล้านนาไว้บ่ให้สูญหายไปจากล้านนาประเทศ
ครับผม
อาตมาภาพพระบดีกาสาครทิตธรรมโม หรือวัดตุเจ้าเอ็ดวัดต้งเกียง ก็ขอปวารณาศรัทธาญาติโยม ได้มีส่วนร่วมในการกึดสร้างห้างแปง สืบทอด ศิลปะวัฒนธรรมที่เป็นลมหายใจที่เป็นรากเหง้า ของคนเฮาล้านนาไว้ให้มันครบ ทั้ง หลายๆเผ่าไว้ตัวกันให้ยังคงไว้จนรุ่นหลังได้รู้ได้หันก็ขอเชิญชวนศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลาย ได้มีจิตเจตนาศรัทธาร่วมบุญร่วมกุศลในครั้งนี้ตัว อาตมาภาพนี่ใจเต็มร้อยในการที่จะพัฒนาขึ้นร่างสร้างแปลงแต่ว่า จตุปัจจัยที่จะต้องใจมันก็ยังหนักอยู่ก็ขอเชิญชวนพี่น้องศรัทธาทุกท่านเนอะที่มีจิตใจที่ฮักในการที่จะส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมไปด้วยกันครับ
ก็ผมรู้จักท่านในนามแหมอย่างหนึ่งท่านเป็น พระอาจารย์เนาะของ
ครับ
พระนิสิตนักเรียนเนาะของโรงเรียนปริยัติธรรมศึกษา
ของนักเรียน โรงเรียนสันป่าตองศึกษา
สบตองศึกษาเนาะอ๋อ
ครับ โรงเรียนพระปริยัติธรรมประจำอำเภอสันป่าตอง แต่ดำรงตำแหน่งที่ในโรงเรียนศึกษาก็เป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียน ครับ
ก็ได้เป็นภาคทางการศึกษาเนาะแล้วก็มาทำรูปธรรมนี้ให้แก่ลูกศิษย์แล้วก็ให้กับชุมชนชาวบ้านเนาะผมว่า ก็ควรสนับสนุนแล้วก็ท่านครับ ในการบริจาคใดเนี่ยผมจะขออนุญาตว่าเอาเบอร์บัญชีเข้าไปในใส่ในในในข้อความเนาะ
ครับ
แล้วก็แจ้งที่ต้องการคนสมทบเนาะ
ได้เลยครับ
ก็
ก็ขออนุโมทนาไปล่วงหน้าไปก่อนเนาะ
ครับผม ก็ขอให้งานนี้สำเร็จนะครับท่านครับผมขอฝากแจ้งไปนะครับทุกท่านครับ ตามนี้นะครับขอท่านส่งท้ายผมกำนึงครับ
ก็ญาติโยมท่านทั้งหลาย อาตมาภาพก็หวังใจเป็นอย่างยิ่งว่าทางวัดต้งเกียง ตำบลต้งสะโตกอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ จะได้ สร้างเฮือนหลังนี้ไว้ เพื่อให้ เยาวชนลูกเต้าเหล่าหลานของเฮาเนี่ยเพื่อได้รู้ได้หันดังนั้นญาติโยมท่านทั้งหลายสิ่งที่อาตมาภาพได้กึดไว้หวังไว้ จะสำเร็จได้หรือไม่ก็อาศัยศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลายที่ ร่วมกันบริจาค ทรัพย์สินของท่านทั้งหลาย บ่นักบ่น้อยก็พอประมาณจะไปนักเกินไปก็จะไปน้อยเกินไปพอที่จะอยู่ได้ในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ ขอให้ญาติโยมท่านทั้งหลายเกิดว่าเฮาสร้างบุญสร้างกุศลไว้ในบวรพระพุทธศาสนาเหมือนกับเฮาฝากขุมทรัพย์ไว้ คุณงามความดีของเฮาฝากไว้เป็นให้เป็นรูปธรรม ลูกหลานทั้งหลายได้มาฮู้มาหันว่าป้าอุ้ยแม่อุ้ยพ่อแม่พี่น้องเฮาได้มาช่วยกันสร้างนี้ก็จะมีความภาคภูมิใจและจะฮักในการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมด้วยความเป็นรากเหง้าของ ชุมชนล้านนาของเฮาเผ่าละนี่ อย่างนี้เป็นต้นแล้วก็ บ้านตุ้งเกียงนี่ บอกว่าเป็นบ้านเกิดของอาตมาภาพเกิดที่นี่เป็นที่นี่รกรากฝังที่นี่เพราะฉะนั้นขอทำคุณงามความดีนี้ ในความคิดความอ่านนี้ คืนไว้ให้กับวัดวาอารามแล้วก็กับบ้านกับจองของบ้านต้งกงต้งเกียงที่นี่ก็ขอ เชิญชวนพี่น้องศรัทธาเนอะขอให้ได้มีความ สุขกายสบายใจเหมือนกันทุกท่าน ท่านมาแล้วบ่ได้ผิดหวัง ร่วมมาแล้วทุกบาททุกสตางค์ก็จะเป็นผลให้ท่านได้หันในอนาคตข้างหน้า ก็ขอเจริญพรไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ
ครับผมสาธุ